สวัสดีครับ ผม John กฤตยศ กาญจนดลครับ อายุ 24 ครับ ส่วนสูง 178 ครับ แล้วก็น้ำหนัก 69 ครับ ดีและแย่ครับ เอาเป็นว่า เป็นคนชอบทำอะไรจริงจังแล้วกันนะจริงจังกับทุกสิ่งที่ทำครับ ส่วนที่แย่ก็ เป็นคนที่ แอบขี้เกียจหน่อยๆไม่ชอบล้างจานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะแบบว่ากินแล้วไม่ล้างเลยอาจจะไปล้างอีกทีตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ารอยยิ้มครับ คิดว่ามีเสน่ห์ไหมฮะ <laughs> เพราะ หลายๆคนเขาบอกว่าผมยิ้มแล้วมันดูดีกว่านั่งนิ่งๆใช่ครับ ใหญ่แล้วจะดีผมคิดว่า body เพราะเมื่อก่อนเป็นคนตัวเล็กครับ แล้วพอมี body ที่ใหญ่ขึ้นก็มีงานเข้ามามากขึ้นครับส่วนอะไรที่เล็กแล้วจะดีนะครับ หน้าไหมครับถ้าหน้าบานไปมันก็ แบบว่าไม่ขึ้นกล้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฮะ หมูปิ้งข้าวเหนียวปลาร้าครับผม ก็มันอร่อยดีครับอร่อยแล้วก็ ชอบกินอะไรแบบว่าเป็นพวกน้ำพริกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับครับแบบว่าแม่ทำให้กินเมื่อก่อนก็คิดถึงแม่
แล้วคิดว่าอาหารอะไรที่ คนชอบแล้วช่วยขยะ
ส้มตำปลาร้าเลยฮะ
มันเหมือน
ขัดแย้งใช่ไหมแต่คือผมไม่ชอบกินปลาร้าสดๆอ่ะมันแบบว่ามันกลิ่นมันแรงอ่ะแต่พอมันอยู่ใน รูปแบบของน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันแบบว่ามันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งแล้วรสชาติมันก็เปลี่ยนแต่ถ้าเป็นปลาร้าสดๆอะไรอย่างเงี้ยครับมัน ไม่รู้ผมกินอร่อย ฟิตเนสแล้วกันนะฟิตเนสเป็นกีฬาไหม อ่าว่ายน้ำดีกว่า เฉยๆนะครับปิงปองฮะ ปิงปองผมเวลาเล่นแล้วเสิร์ฟได้อย่างเดียวแต่รับนี่คือแบบว่าโอ้โหไม่ได้เลยครับผม มีบ้างครับเวลาทำงานอะไรเงี้ยครับถ้าเราออกไปหน้าสดๆมันก็ คนเห็นมันก็ดูไม่มั่นใจครับ สมัยนี้มัน มันไม่รู้ดิมันเปิดกว้างอ่ะแล้วอีกอย่างคือการทำให้ตัวเองดูดีมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเสริมความมั่นใจตัวเอง ครั้งแรกครับ ในชีวิตเลยใช่ไหมครับ คิดว่า ทำงานแล้วมีเงินเก็บถึงเป้าที่ตัวเองตั้งไว้ครับ อยากเป็นนกครับ อยากบินแล้วก็ดูลงมาข้างล่างแล้วแบบว่า อยากจะเปลี่ยนมุมมองอ่ะเวลาเรามองลงมาจากเครื่องบินเวลานั่งเครื่องบินใช่ไหมครับภาพมันดูสวยหมดเลยอ่ะแล้วถ้าเราเป็นนกแล้วอยู่บิน บินไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ดิมันอาจจะแบบว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมองเวลาเราอยู่บนดินก็ได้ สเปคนะครับ ของคนที่เราชอบ แก่กว่าครับ แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าฮะ แล้วก็ ไม่จู้จี้จุกจิก ครับ ขอให้ชีวิตในวันข้างหน้าดีขึ้นดีขึ้นครับ
เพราะ
เพราะ ไม่อยากจะเจออะไรที่แบบว่า ไม่ดี ที่ผ่านมาเจอมาเยอะแล้วครับ
เช่นนะครับยกตัวอย่างได้ไหม
เช่นเหรอฮะ ไม่รู้ดิชีวิตเมื่อก่อนตอนเด็กๆลำบากครับก็เลยถ้าเราอาจจะแบบว่าถ้าเราขอได้ทุกอย่างเราก็ ไม่ขอกลับไปจุดนั้นอีกแล้ว
イケメンジャパン。